สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตระกูลแวนแอสเตอร์วินเดลซึ่งผมเป็นใครไม่รู้จะมารับหน้าที่เล่าเรื่องให้ทุกคนได้ฟังกัน เอาละมาฟังกันเลย ตระกูลนี้นะครับ คือชื่อรายการขายส่งออกอัญมณีไปทั่วโลก และซึ่งตระกูลนี้ได้แบ่งออกเป็นสองสาย นั่นก็คือตระกูลหลักและตระกูลรอง ตระกูลหลักนั้นเป็นชนชั้นราชวงศ์ที่ปกครองดินแดนอยู่ณตอนนี้ และได้มีทายาทสืบทอดกันอยู่ 3 คน นั่นก็คือ คนแรกโอเรียนาหญิงสาวที่เกิดมาพร้อมความสุขสบาย และโดน spoil ชีวิตจนเคยชิน จนกระทั่งวันหนึ่งมีพี่เลี้ยงได้เล่าเรื่องปรำปราให้เธอได้ฟัง เธอนั้นชอบและสนุกกับเรื่องเล่ามากๆ จนมันทำให้เธอเบียว และเป็นจอมมารถึงทุกวันนี้ ส่วนเรื่องผมของเธอก็เป็นสีดำเช่นกัน แต่เธอก็ยอมที่จะเป็นสีเงิน เพื่อให้ได้เข้าถึงบทบาท character ให้มากขึ้น โคตรเบียว คนต่อมาเซเบรียส น้องชายคนกลางของตระกูล ตั้งแต่เกิดมา เขาก็เป็นผู้ชายที่โคตรจะหลงตัวเองที่สุดในโลก เขานั้นชอบยืนมองกระจกเพื่อส่องใบหน้าตัวเองเป็นชีวิตจิตใจหล่อไปไหนเนี่ยฮะ เดิมทีนั้นผมของเขานั้นเป็นสีดำแต่เมื่อมีคนรอบตัวของเขาบอกว่า เอ้ย ถ้าหากผมเองนี่เป็นสีทองเนี่ย จะหล่อเหลากว่านี้เลยนะ เชื่ออ้วตั้งแต่วันนั้นไอ้หมอนี่ก็ย้อมเป็นสีทองเป็นตั้งแต่นั้นมา คนสุดท้ายมาการองน้องเล็กสุดในบรรดาสามพี่น้อง เขาเป็นเด็กที่ชอบเก็บกดค่อนข้างที่จะเฉยชากับความรู้สึกของชีวิตจนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้พบขนมที่แสนอร่อยที่สุดในชีวิต จนทำให้เขานั้นกลับมามีสีสันในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง และสักวันหนึ่งเขาได้ปฏิญาณตนว่าเขานั้นจะออกตามหาเกาะแคนดี้ให้จงได้เลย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  ตระกูลรองเป็นตระกูลชนชั้นสูงที่คอยช่วยบริหารแผ่นดิน และบริหารทางการเงินมาโดยตลอด และนักปัจจุบันได้มีทายาทสืบทอดอยู่2คน นั่นก็คือลูริต้า เธอนั้นเป็นโรคแพ้แสงแดดถึงขั้นรุนแรง มันทำให้เธอไม่สามารถออกไปไหนได้ และไม่สามารถที่จะออกไปเล่นกับคนอื่นๆได้ เพราะอย่างนั้นมันทำให้เธอไม่มีเพื่อนเลยสักคน นอกจากพี่ชายของตัวเอง แต่มีอยู่วันหนึ่งเธอนั้นได้แอบออกไปเล่นข้างนอกกับพี่ชาย และครั้งต่อมาพี่ชายไม่ได้มาเล่นกับเธออีกเลย เธอนั้นรู้สึกโดดเดี่ยวและเหงามากๆ แต่หลังจากนั้นเธอก็มีเหล่าลูกพี่ลูกน้องที่คอยมาเล่นกับเธอ จนทำให้จิตใจของเธอกลับมาสดใสได้อีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะโอรีนามาทำให้เธอเบียว และเธอก็เบียวตามไปด้วย คนสุดท้ายไวออน ลูกชายคนโตของตระกูล และเป็นพี่ใหญ่สุดในบรรดาตระกูลทั้งหมด ผู้ซึ่งปากแข็งมากเกินกว่าที่จะบอกกับน้องสาวตัวเองว่าเป็นห่วงมากแค่ไหน หลังจากเหตุการณ์นั้น เขาได้รู้สึกผิดและขอกับทางตระกูลไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบัน และนี่ก็คือทั้งหมดของทายาทตระกูลแวนแอสเตอร์วินเดล